พี่น้องที่จังหวัดสุรินทร์ เขาก็ไม่ยอม พี่น้องที่จังหวัดศรีสะเกษเขาก็ไม่ยอม โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ของ ปราสาทตาเมืองธม ทหารในพื้นที่เขาก็ไม่ยอม ก็รู้จักกันดีหลายท่านเขาก็ไม่ยอมผู้ที่รับผิดชอบพื้นที่คือกองทัพภาคที่สอง ย่อยลงมาคนที่รับพื้นที่คือค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์ กองพันทหารราบที่ยี่สิบห้า เขาเป็นคนจัดกำลังเข้าไปดูแลปกปักรักษาปราสาทตาเมืองธมซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่ชายแดนของประเทศไทย ภูมิธรรมบอกว่า ลดการเผชิญหน้าเพราะกลัวพลทหารซึ่งไม่มีความรู้จะไปทำการที่ ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศนี่โยนความรับผิดชอบให้พลทหารนะ ให้เกิดความขัดแย้งเพราะทิศทางนโยบายของออกยากลาโหมเองนั่นแหละ ทหารเขาก็ไม่ยอม คนไทยก็จะไม่ยอมเช่นเดียวกันพี่น้องครับ พี่น้องสุรินทร์ก็ไม่ยอมผมก็ไม่ยอม ดังนั้นพี่น้องครับ พี่น้องที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ใกล้เคียง จังหวัดศรีสะเกษใกล้เคียง วันจันทร์ที่สิบสองที่จะถึงนี้ ให้พี่น้องไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วผมจะไปด้วย แล้วผมจะไปด้วยถ้าต้องขึ้นปราสาทตาเมืองธมก็ต้องขึ้นไป ถ้าคุณถอนทหารเดี๋ยวประชาชนจะไปอยู่ที่ปราสาทตาเมืองธมเอง สิบสองที่จะถึงนี้วันจันทร์ที่สิบสองพฤษภา เก้านาฬิการวมตัวกันที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางจังหวัดสุรินทร์